จ้าสวัสดีคร
สวัสดีครับเร็วดีคัรับ
บสวัสดีครับแม่แม่ เอฟ ซี ค่ะ
อ่า
วันนี้คุณตาจะพาน้องถุงทองไปอาบน้ำนะคะ
ไม่ได้อยู่แล้วจะอยู่กับพี่
คุณตาจะไม่ได้อยู่ค่ะ คุณตาจะไปส่งน้อง นิวไปโรงเรียนค่ะ ไปเข้าหอแล้ว อาบน้ำให้น้องก่อนให้น้องถุงทองอยู่กับกวนวิทย์นะคะ
มาแล้ว มาแล้ว มาแล้วมา ไปกัน
ไป ไปเร็วลูก ไปไปอาบน้ำอยู่หน้าบ้านเร็ว
เอาเอา ไหนไหน รอ ไปยัง เล่นมา
กินน้ำอย่างอร่อยเลย เด็กอ้วน
ถุงทอง ถุงเงินมาอยู่แล้ว ครับ เอาลงลงมาลง เอาลงลง อืมอาบน้ำก่อน
นอนจุยเลย นอนจุยให้คุณตาอาบน้ำให้ อาบน้ำแล้วจะให้กินกล้วย อ่าอยู่กับคนวิทยาดื้อนะลูกเด้อ อ่า
มาหน่อยเอ้ย
เอาดูนะเอา เดี๋ยวเอา
<laughs> แซ่บบ่ ฮะ
เอาอาบน้ำก่อน ให้อยู่คนเดียวแล้วเป็นเพื่อนอยู่นิ่งๆอย่าดื้อเด้อเอา
อ่า อยู่กับคนวิทย์อย่าดื้อนะลูกเด้อ
เอาเอา
โอ้ยนอนฉี่นอนเหี่ยวนะลูก
เอาเอา
อืม
เอาเก็บเอา เก็บนะเก็บไปเก็บไปแล้วเอา เอา เก็บเอา
<laughs> ดูเก็บเก็บใส่ยางให้ตากินน้ำบ่ลูก
เอาเอา
บ่หิวแล้วบ่
มาลามาเก็บมา เก็บมาลูกเอาเก็บมา เก็บมาลูกมาเอาถอยเก็บมามา มาสูงมา
อ่ะเก็บใส่ยางให้ตา
เออ เอาลูกเอา เอาเสร็จยังเลย มา
ยกมาพี่ลายกมาหน้าบ้าน
ลูกเอาถอย เอาเอามายินก่อน โทรศัพท์ปอกมาได้ไหม ไปเอาว่างไว้ก่อนนะไม่ได้
เอาไว้หน้ากล้องนะ
เดิน ที่น้ำก่อนเด้อ เดินมาถอย มาลามาอยู่เข้าไป มามาถอย ถอย
นิ้วมานี่นิ้ว
จะรอมาเราแล้วกันตามพูดกัน เอา มาอย่ายิ้มครับพ่ออ้าว ครับสวัสดีครับเด้อสวัสดีครับมาแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ่า
วันนี้จะไปส่งน้องนิวนะคะแม่แม่ค่ะ
อ่าไปเรียน
จะไปส่งน้องนิวไปเข้าหอแล้วค่ะ
อืม ปล่อยลูกชายอยู่กับฟานวิทย์
ให้น้องถุงทองอยู่กับควานวิทย์นะคะวันนี้นะคะลูกนก
อืม
คุณตาคุณยาย
อ่ะกินก่อน
แล้วก็น้องนิวส่งน้องนิวไปเข้าหอที่มหาลัยม
เลี้ยงให้อิ่มเลย อ่าน้องนิวจับน้องหน่อยบอกน้องหน่อยอ่า
เกษตร ศาสตร์
น้องนิวบอกน้องแล้ว
ศรีราชาค่ะ
อืมจะไปเรียนศรีราชาแล้วจับน้องเด้อเอ
อืม้
ย จับน้องเด้อบอกน้องเด้อ บอกน้องเด้อจีไปแล้วอืมเขาก็
อืม
ไปหาแม่อะ
อ้อนพี่นิวเขานะ เขาก็อ้อนพี่นิวเขาด้วย
เออ
อืม อ้อนพี่นิวด้วยจะไปโรงเรียนแล้วพี่จะไปโรงเรียนแล้วไม่อยู่ด้วยแล้ว อยู่คนเดียวเป็นเด็กดีเด้อที่นี่จับไป อืมอยู่คนเดียวเป็นเด็กดีเด้อลูกเด้อพี่นิวไปโรงเรียนแล้ว น่ะน่ะน่ะ
เดี๋ยวกิน
ไปจับฟังคนก็ได้ไปอยู่มุมไหนครับมุม
ลูกหาหนามาใส่กล่อง
นะ
อยู่มุมไป
กินกล้วยกินผลไม้
อยู่ทั้งนั้นไป ไปบอกลูกไปบอกบอกน้องบอกน้องหน่อย
อ่าบอกน้อง
ไปละเด้ อ
เอ้ยไปเลยว้าว
อ่าพี่นิวจะไปโรงเรียนแล้วถุงทองอย่าดื้อเด้ออยู่กับเพื่อนวิทย์เด้อ
อืม นี่ไปเลย
อย่าดื้อเด้อ
อืม น้องนิวบอก
เดี๋ยวนึงหันหน้ามาใส่กล่องนี่
โอ้
เห็นแตะไลขา
อืม นิวจะลาแล้วพี่นิวเลี้ยงแล้วพี่นิวเลี้ยง
พี่นิวจะไปแล้วเลี้ยงผลไม้ส่งน้องถุงทอง
ผลไม้ อืม
อ่าหนึ่งกะละมังเลย
พี่นิวมาอยู่แล้วเด้อทีนี้
อร่อยมากเลย น้องถุงทองอร่อยมากเลย
เอานมไม้น้องน้ำไปอยู่นั่น
อ่า
นมอยู่ล่างยกลังมาเลย
อร่อยมาก
ให้พี่นิวป้อน นมก่อนจะไปโรงเรียน
ถุงทองว่ะ
นิวป้อนนมก่อนจะไปโรงเรียนเอา
โอ้ยถุงเงินถุงทองเออ ตั้งชื่อได้ดี ดี
พี่นิวป้อนก่อนไปโรงเรียนเดี๋ยว
ถุงทองดีกว่า
อืมพี่นิวจะป้อนนมแล้ว
แบบนี้ว่าไปพัทยาได้จับหูยางได้สบายใจ
เอ๋เนอะ
เดี๋ยวเกือบหมดยังอืมอ่าเกือบหมดแล้ว
เอาชิ้นนี้เสร็จเราก็ตบท้ายด้วยนม วางแล้วก็เปิด เปิดว่าเอาวางลงอ่ะ เออ
อ่าพี่นิวจะเลี้ยงนมน้องถุงทองค่ะ
เลี้ยงนมน้องก่อนเอาเปิด อืมกินก่อน เออให้พี่นิวไปเรียน ดีๆเด้อบอกพี่นิวไปเรียนดีๆเด้อนะด่าน้องถุงทองน้อย แต่เดินทางวันนี้แล้วครับ อ่าน้องถุงทองพี่นิวจะไปเรียนวันนี้แล้วลูก กินมันก่อนเอากินมันก่อนเดี๋ยวก่อน
จะกินนมเดี๋ยวลูก อืม
ใจดีเด็กใจดี เฮ้ยหูปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บเด็กหน่อยใจดี เด็กหน่อยอารมณ์ดี ให้น้องนิวโชคดีให้เรียนเก่งๆนะถุงทอง
เออไก่หมดละแป๊บเดียวเลย
กินหมดก่อนเดี๋ยวค่อยกินนมให้พี่นิวป้อนนม สุดท้ายป้อนนมลูก กินนมน้องน้องถุงทองเฝ้าบ้านเด้อ วันนี้ วันนี้ให้เฝ้าบ้านเด้อวันนี้เด้อ พออีกไปส่งพี่นิวไปโรงเรียนอยู่ศรีราชา ชลบุรี อืม เอาเดี๋ยวกัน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 เอา
ดูอ่ะปากล่อเลยอ่ะปากล่อพี่นิวเลยดู
เทใส่เลย
อืม
บน เออนั่นแหละเอาข้างๆเอา
จะยับไปไหมลูกยับน้องก็ยับน้ำก้นตัว
ถอยมา เออ เอออย่างนั้นเออ
อืม
อืมอ่าเอาอีกขวดหนึ่งเดี๋ยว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  ขวดหนึ่งเอาเอาอีกโอ้ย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 เดี๋ยวเออเดี๋ยวเฝ้าไหล นิวบอกให้พูดพูดพูด
อ่า
เออเอานิวเลี้ยงนมก่อนพูด เออพี่นิวเลี้ยงนมก่อนลูกอ่าอ่าพี่นิวเอานมให้อีกหนึ่งขวดสามขวดจะได้โชคดีมีชัยเดินทางปลอดภัยอ่าเรียนหนังสือก็ให้เจริญรุ่งเรืองเอาลูกอ่ะป้อนน้องก่อน พี่นิวป้อนนมน้องบนสมมติเออเจริญรุ่งเรืองไปเรียนหนังสือก็ได้เรียนเก่งๆเด้ออืมให้สอบได้อืมได้จบออกมาจะได้มีงานมีการทำดีๆ
อ่าหมดแล้ว
อ่ะมาเอาลงนาที
จ้า
หมดแล้ว
มามามา
หมดแล้ว
หมดแล้ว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 
เลยมาแล้วเอาเอา เอาจะเก็บตะกร้าให้พี่นี่เก็บตะกร้าให้พี่โอ้ยเก็บตะกร้าส่งพี่นิ้วก่อน
เออ เจ็บตะการับอ่ะ
อ่าให้พี่นิ้วก่อนอ่า
อ่า
เอาไว้ก่อนวางไว้นู่นแหละ
จ้า
เอาขวดใส่ไว้กับบนน้ำเก็บขวดไว้น้ำลกมา
มา
มาสวัสดีครับก็แล้วสวัสดีครับ
จ้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับแล้วสวัสดีครับ
สำหรับคลิปนี้น้องถุงทองัฝากแม่ๆนะคะ
คร บ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
นอนลงเนาะ นอนลง
ช่องพลายถุงทองด้วยนะคะ
อ่า
จ้า สวัสดีค่ะ